สวัสดีครับสวัสดี FC บ้านฟ้า FC บ้านเขียว FC บ้านแดง FC บ้านดำนะครับก็มาเจอกับผมนะครับเซลบอย วันนี้ผมจะพา FC มาดู รถต่อแท่งดูดสิ่งปฏิกูลขนาด4,000 ลิตรนะครับซึ่งทำเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วเรียบร้อยต่อจาก คลิปที่แล้วนะมาดูได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อขนาดความยาวนะครับของแคสซีอยู่ที่3เมตรนะครับรถ6ล้อ NR 130นะครับซึ่งเดิมๆมาจากโรงงานจะเป็นหัวสีขาวนะครับผมก็นำมาทำสีเป็นสีหัวสีน้ำเงินแล้วก็ถังสีน้ำเงินนะครับพร้อมระบบดูดนะครับ ระบบดูดนะครับก็จะเป็นระบบใหม่นะครับของบอยประจักษ์นะครับก็จะเป็นปั๊ม A43 นะครับผมพร้อมกับการชนด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับ ซึ่งได้ ทำถูกต้องตามแบบของขนส่งนะครับทางขนส่งเขากำหนดมาต้องให้ทำแบบนี้ทุกคันสำหรับรถบรรทุกนะครับพร้อมกับจุดเทนะครับจุดเทก็จะเป็นหลังด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเบอร์38นะครับเบอร์ของสายพานนะครับรอบละ38นะครับแล้วก็จะมีการกระเด็นนะครับเผื่อเวลาเราเทแล้วนะครับสิ่งปฏิกูลหรือว่าน้ำโคลนนะครับจะไม่กระเด็นมาที่ โดนไฟท้ายไฟชุดด้านซ้ายนะครับหรือว่าโดนที่ตัวเรานะครับพร้อมกับวาล์วซันว่า4นิ้วนะครับตรงนี้นะฮะเผื่อบางทีลูกค้าอยากจะ ต่อดูดน้ำนะครับแล้วก็ปล่อย ลงในบ่อน้ำหรือว่าดูดน้ำไปใส่ไร่อ้อยหรือว่าไปทำเกี่ยวกับการก่อสร้างอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันพร้อมกับบันไดตัวยูเนาะซึ่งมีซ้ายขวานะครับ ของถังแล้วก็บันไดลิงนะก็ขึ้นนะฮะแล้วก็พร้อมกับเกวัดเกนี้เป็นเกยาวเลยครับเป็นเกวัดระยะยาวเลยเราก็จะได้รู้ว่า เวลาเรา ดูดน้ำหรือสิ่งปฏิกูลเข้าไปมาฮะเราก็จะเห็นระยะนะฮะการเต็มของถังนะครับ พร้อมกับชุดไฟท้ายของ LED นะครับ แล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับแล้วก็มีให้มันเดิมนะครับ ใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไปเป็นค้อนเป็นสกัดรองเท้าถุงเท้าบูทอย่างเงี้ยนะครับข้างบนแล้วก็จะเป็นกล่อง ใส่ของอเนกประสงค์โดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตรงฝาถังลงด้านท้ายนะครับก็จะมีวาล์วซันว่า2นิ้วนะครับนี้มีให้ทุกคันนะครับเป็น standard ให้เลยนะครับ เห็นไหมฮะเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าก็จะมีกันชนฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับมีกันชนกันมอไซค์ด้านข้างนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ข้างในนี้ก็ เป็นการ <coughs> ก็เป็นเดิมๆมาจาก โรงงานนะครับนะเพียงแค่ว่าเราจะต่อ การเร่งนะครับ ของการเข้าเกียร์ดูดสิ่งปฏิกูลอยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ เพียงแค่ว่าเราสตาร์ทแล้วก็เหยียบตรงที่คลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์นะครับเกียร์เนี่ยยังเป็นเกียร์ manual นะครับผมแล้วก็เข้าแล้วก็ผลักไปข้างหลังเป็นการเข้าเกียร์นะครับถ้าเราจะปลดเกียร์ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ผลักมาข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบใหม่อัปเดตของปี 68 นะครับผม อัปเดตของปี 68 เลยทีเดียวนะครับ ก็ฝาก FC และลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ท่านไหนที่ ทำอาชีพอื่นไม่ประสบความสำเร็จ อยากจะมาทำอาชีพรถดูดสิ่งปฏิกูลดูก็โทรมาหาผมบอยประจักษ์ได้นะครับ เบอร์โทร 0820486019 ย้ำนะครับ 0820486019 นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านอยากได้ รถผลิตภัณฑ์ของอีซูซุรถบรรทุกนะครับก็โทรปรึกษาผมบอยประจักษ์ได้ครับ ในคลิปนี้ผมก็อำลาเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ